กลางดึกของวันนั้น ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นจนถึงกระดูก ของอุณหภูมิแค่เจ็ดองศาเซลเซียสเท่านั้น ซ้ำกระแสลมกระโชกพัดพาเอาความเย็นเยือกผ่านปกคลุมไปทั่วเมืองหนองคายอันเป็นเมืองพรมแดน ที่อยู่คนละฝั่งแม่น้ำโขงกับประเทศลาว นักพนันและนักมวยไทยจำนวนหลายร้อยคนที่ยอมทนหนาวเข้ามาดูการชกของนักมวยที่สนามมวยบ้านสองห้อง ของตำบลบ้านสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย กำลังทยอยกันเดินออกจากสนามหลังจากการชกของมวยคู่สุดท้ายสิ้นสุดลง ทุกคนต่างก็เดินก้มหน้าก้มตาเอามือกอดอก บ้างก็เอามือซุกเข้าไปในเสื้อแจ็คเก็ต เพื่อคลายความหนาวเย็น เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านใครบ้านมัน เสียงรถเครื่องสตาร์ทพร้อมกันหน้าสนามมวยดังสับสนไปหมดเพียงไม่กี่นาทีให้หลัง ความวุ่นวายก็ซาลงทันตาเห็น เพราะแฟนมวยต่างก็แยกย้ายกันออกไปหมดแล้ว เหลือแต่ความว่างเปล่าบริเวณรอบๆสนามมวย และในจำนวนนักพนันทั้งหลายก็มีนายสมศรี กำนันวัย สี่สิบเอ็ด ปีของตำบลสองห้อง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย กำลังขี่รถจักรยานยนต์ซูซูกิหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี หมายเลขทะเบียนหนองคาย พาลูกชายทั้งสองคนซ้อนท้ายฝ่าลมหนาวเพื่อมุ่งกลับบ้านของตัวเอง รถมุ่งหน้าจากสนามมวย วิ่งไปตามทางหลวงสายอุดรธานีหนองคาย ด้วยความเร็วไม่มากนัก เมื่อถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม เป็นทางแยกเข้าหมู่บ้านสองห้อง แห่นรถจักรยานยนต์ถูกหักให้เลี้ยวขวา มุ่งหน้าเข้าทางแยกเข้าหมู่บ้านตามถนนลูกรัง สามพ่อลูกพากันซ้อนท้าย ต่างก็กอดกันแน่นอาศัยความอุ่นของร่างกายประทังความหนาว กำนันสมศรีก็ก้มหน้าก้มตาขี่รถจักรยานยนต์ เพื่อที่จะให้ถึงบ้านเร็วๆ พอรถเลี้ยวไปตามถนนลูกรังได้ประมาณสามร้อยเมตร ไฟจากรถกระบะที่วิ่งจี้ตามหลังมาตั้งแต่สนามมวย ก็สว่างจ้าขึ้นเมื่อรถจี้มาติดท้าย รถกระบะพุ่งความเร็วแซงขึ้นมาตีข้างรถของกำนันสมศรีพร้อมกับชายสองคนที่ยืนอยู่กระบะท้าย สวมเสื้อแจ็คเก็ตกันหนาวและสวมหมวกคลุมกันลม มันก็ดึงอาวุธปืนสงครามขนาด เอ็ม สิบหก ซึ่งมีใช้กันอย่างเกลื่อนกลาด ตามเมืองชายแดนอย่างหนองคาย ออกมาจ่อปากกระบอกปืนไปที่รถของกำนันสมศรี โดยที่ไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย เปรี้ยง เสียงปืนดังขึ้นสี่นัดซ้อนๆเป็นจังหวะ จากการยิงทีละนัดร่างของกำนันสมศรีกับลูกชายบนรถจักรยานยนต์ ก็ล้มกลิ้งเซถลาลงข้างทางทันทีเมื่อสิ้นเสียงปืน รถกระบะก็ไม่ได้หยุดดูผลงานของมัน มันเร่งความเร็วมุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้าน หายไปในความมืด ปล่อยให้สามพ่อลูกนอนคลุกฝุ่นอยู่ตรงนั้นนั่นเอง เดชะบุญเด็กทั้งสองที่ซ้อนท้าย ไม่ได้รับอันตรายอะไร ต่างก็รีบลุกขึ้นปัดฝุ่นตามร่างกายออก เมื่อหันไปดูกำนันสมศรีผู้เป็นพ่อกำลังนอนหายใจพะงาบพะงาบอยู่กับพื้นข้างรถจักรยานยนต์ พ่อ พ่อ เสียงของลูกทั้งสองทั้งตะโกนร้องเรียกและเขย่าตัวของผู้เป็นพ่อ แต่ก็ไม่มีเสียงขานรับ เพราะได้ขาดใจตายไปเสียแล้ว ท้องฟ้าที่ใสสว่างทำให้เด็กทั้งสองมองเห็นเลือดไหลออกมาจากศีรษะของผู้เป็นพ่อ จากนั้นก็ถึงกับพากันร้องไห้โฮ พ่อตายแล้ว ต่อหน้าต่อตาลูกชายทั้งสองคน ผู้เป็นพี่ชาย ได้จูงมือน้องชายออกมาจากศพพ่อ หันรีหันขวางอยู่ครู่หนึ่ง ก็พากันวิ่งย้อนกลับไปที่สนามมวย เวลาไม่นานนัก นักพนันที่ยังหลงเหลืออยู่บริเวณสนามมวย ก็ได้แห่กันมาดูอย่างที่เกิดเหตุ หลังจากเด็กทั้งสองเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง และไม่นานนัก ร้อยตำรวจตรีฉลองพลกระโทก ร้อยเวรสภ.เมืองหนองคาย ซึ่งขณะนั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นนายร้อยเวรรักษาการรับแจ้งเหตุ จึงได้รีบรายงานให้พันตำรวจโททวีศักดิ์ทุวานนท์สารวัตรใหญ่ทราบทันทีกำลังตำรวจทั้งชั้นผู้ใหญ่ผู้น้อยจำนวนหนึ่งก็รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุเพื่อทำการสอบสวนและชันสูตรพลิกศพเมื่อไปถึงอย่างที่เกิดเหตุ พบกำนันสมศรีนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืน เอ็ม สิบหก เข้าบริเวณต้นคอทะลุศีรษะสองนัดซ้อน ตรวจบริเวณที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนและหัวกระสุน เอ็ม สิบหก ตกอยู่สี่นัดสอบสวนเด็กชายทั้งสองผู้เป็นลูกชายของกำนันสมศรี ทราบแต่เพียงว่ามีชายสี่คนมาในรถกระบะเพชฌฆาตโดยนั่งมาตอนหน้าสองคนยืนท้ายสองคนเมื่อยิงแล้วมันก็ขับรถหนีไป โดยไม่ได้เห็นหน้าค่าตาว่ามันเป็นใคร สาเหตุการตายของกำนันสมศรีคืออะไรใครเป็นคนสังหาร นางน้อย ผู้เป็นแม่ของกำนันสมศรีและนางตองภรรยาของกำนันทั้งแม่และเมียรวมถึงญาติพี่น้องของกำนันสมศรี ต่างก็ปิดปากเงียบ ไม่ยอมเปิดเผยอะไรทั้งสิ้นได้แต่เพียงบอกว่า กำนันสมศรีเป็นคนดีไม่เคยมีศัตรูและก็ไม่ทราบว่าถูกใครสังหารแต่ความลับหรือพฤติการของกำนันสมศรีก็ได้ถูกเปิดเผยขึ้นโดยนายวอนผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าตอง รวมทั้งลูกบ้านของกำนันสมศรีอีกหลายคนได้เล่าว่า กำนันสมศรีไม่เคยเอาใจใส่กับความเป็นอยู่ของลูกบ้านเลย เอาเวลาไปวิ่งหาเล่นการพนันตามหมู่บ้านต่างๆทุกวัน และทำตัวเป็นกำนันอิทธิพล โดยการใช้อำนาจข่มขู่กับชาวบ้านด้วยวิธีต่างๆนานา อย่างเช่นการขอเงินจากชาวบ้านด้วยวิธีต่างๆคือเวลามีลูกบ้านคนใดมาติดต่อราชการกับกำนันโดยการขอย้ายทะเบียนบ้านแจ้งเกิดแจ้งตายและเรื่องต่างๆตามหน้าที่แล้ว กำนันสมศรีจะต้องทำให้จะต้องบริการให้กับลูกบ้านแต่กำนันสมศรีกลับทำเฉย เก็บเรื่องดองเอาไว้ไม่ยอมทำให้เมื่อชาวบ้านเห็นว่าจะไม่ยอมทำให้ก็จะวิ่งเต้นจ่ายค่าน้ำร้อนน้ำชาให้เป็นค่าเหนื่อยสามสิบหรือห้าสิบบาท กำนันสมศรีจึงจะดำเนินการให้ ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้ชาวบ้านไม่ค่อยชอบกำนันสมศรีเรื่องที่ชาวบ้านเดือดร้อนมากและอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเห็นจะได้แก่ เรื่องของการว่าจ้างรถของกำนันสมศรีไถนา กำนันสมศรีจะผูกขาดรับจ้างไถคนเดียว ด้วยรถไถคันเก่าๆเพียงคันเดียว มีลูกชายทำหน้าที่รับจ้าง ทั้งที่ชาวบ้านที่จำเป็นจะต้องว่าจ้างรถไถให้มาไถ ก็ต้องรอคิว หากไปจ้างรถไถที่อื่นมาก็จะเกิดเรื่อง และเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ลูกชายของกำนันคนหนึ่งได้ไปก่อคดีขึ้น โดยการไล่ยิงนายเที่ยง ซึ่งมารับจ้างไถนาจนได้รับบาดเจ็บ และพาครอบครัวหลบหนีอิทธิพลไป ส่วนตัวลูกชายของกำนันสมศรีก็เลยกลายเป็นคนร้ายหนีคดีไปจนถึงทุกวันนี้ พฤติการต่างๆที่กำนันสมศรีได้ก่อขึ้นกับชาวบ้านทำให้ทุกคนเกลียดชัง แม้กระทั่งงานศพของเขา ก็มีชาวบ้านในความปกครองไปร่วมงานศพเพียงสองคนเท่านั้น พระครูอภัยธรรมรักขิตเจ้าอาวาสวัดมฤคทายวันอำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นผู้ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ก็ได้เปิดเผยเรื่องราวของกำนันสมศรีว่า กำนันสมศรี นอกจากกินเล็กกินน้อยจากชาวบ้านแล้ว ยังกินเงินของประเทศอีกด้วย คือเงินกสช.ที่ทางรัฐบาลมอบให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับชาวบ้านไปพัฒนาด้านชลประทาน และการเกษตรในเขตหมู่บ้านจำนวนหลายแสนบาท กำนันสมศรีก็เอาไปเล่นพนันจนหมด และเมื่อจะต้องพัฒนาหมู่บ้านแล้ว ก็จะเรียกเงินจากชาวบ้านที่ไปช่วยกันพัฒนารายละ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาททุกรายไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนกันมาก การเป็นนักพนันตัวยงของกำนันสมศรี ก็ทราบถึงในอำเภอและเคยถูกเรียกตัวไปตักเตือนเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาจนกระทั่งกำนันสมศรีถูกยิงตายไปในที่สุด สำหรับการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพันตำรวจโททวีศักดิ์ ทุวานนท์ได้เปิดเผยว่า สาเหตุที่กำนันสมศรีถูกยิงตายนั้นมีมากเท่าที่สืบสวนทราบว่า ไม่เพียงชาวบ้านไม่ยอมกำนันสมศรีเท่านั้น ในวงการพนันก็ไม่มีใครชอบกำนันสมศรีด้วยซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้กำนันสมศรีถูกล่าสังหารได้ เมื่อเกิดการหักเหลี่ยมโกงกันในวงการพนัน นอกจากนี้กำนันสมศรี ยังมีส่วนพัวพันกับการที่ลูกชายได้ไปยิงนายเที่ยงชาวบ้านที่มารับจ้างไถนาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าในเที่ยงก็เป็นคนดังมีพี่น้องเป็นคนมีอิทธิพลเหมือนกัน เมื่อมาลงมือกับนายเที่ยงอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้มีการล้างแค้นกันขึ้นก็ได้ คดีนี้ยังสรุปไม่ได้หรอกครับว่าแกถูกยิงตายมาจากสาเหตุอะไร แกมีสาเหตุมากเหลือเกินครับพันตำรวจโททวีศักดิ์ได้กล่าวในตอนท้าย ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยและสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ